พ่อขุนผาเมืองผู้เรืองฤทธา องค์พระราชา แผ่เมตตาคุ้มเยา เป็นนักรบกล้า แห่งพนาป่าเขา ก่อตั้งภูมิลำเนา คือเมืองราชธานี พ่อขุนผาเมืองผู้เรืองเดชา
สมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายเพชรบูรณ์ได้จดทะเบียนจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่
ทรงพระเมตตา
6 ตุลาคม 2563 โดยมีสถานที่ตั้งสมาคมอยู่ณเลขที่
แผ่พระบารมี ปวงค้อมยอมกราบ
84/1 หมู่ที่
พระทรงปราบภัย
1 ตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์
สละใจพร้อมยอม
สมาคมมีคณะกรรมการบริหารรวมทั้งสิ้น 13 ท่าน นำโดยนายณัฐการ สรลามนายกสมาคม
ปราบพวกค้อมจนยอมพ่ายแพ้โดยดี
นายสมคิดกริชบุญอุปนายกคนที่ 1 นายสมบัติจำปาศักดิ์อุปนายกคนที่ 2 นางรัศสุดาศรีระวงศ์เลขานุการสมาคม
เทิดศักดิ์ศรี ให้อยู่ทุกสมัย
นายอภัยบูลย์ภูดวงจิตเหรัญญิก
เสียสละ บัลลังก์ให้เพื่อนร่วมใจ
นายบวรรัตน์มุกสิกรัตน์นายทะเบียน นายประทินฉุนเฉียวประชาสัมพันธ์
ปฐมองค์ทรงไทย
นายอนัสอุ่นสวัสดีปฏิคม
นามขุนบางกลางท่า
นายบุญเที่ยงทับหน้ากรรมการ นายจรูญสุมานกรรมการ
พ่อขุนผาเมืองเมืองเพชรบูรณ์
นายสมานแก้วขูนอกกรรมการ นางสาวกำไลณวิเชียรกรรมการ
ทุกคนเทิดทูน
และนางกันดาทองใจกล้ากรรมการ
ผู้พระคุณล้นเกล้า
โดยมีวัตถุประสงค์หลักได้แก่เพื่อส่งเสริมสนับสนุน
มหาสมุทร ฟ้าสิ้นสุดแดนเขา
และพัฒนาศักยภาพคนพิการทั้งในระดับตำบลอำเภอและจังหวัด
บ่เทียบเทียมมาเท่า
เพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัย
ผาเมืองผู้เรืองศักดา
หรืออยู่ในสภาพยากไร้ด้อยโอกาส พร้อมส่งเสริมการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน เพื่อมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อชุมชน เพื่อดำเนินงานหรือร่วมมือกับองค์กรการกุศล และองค์กรสาธารณประโยชน์เพื่อส่งเสริมอาชีพ โดยเฉพาะการค้าสลากของคนพิการ รวมถึงสลากการกุศลและส่งเสริมอาชีพอื่น ๆ ที่คนพิการสามารถทำได้ รวมทั้งการค้ำประกันเงินกู้จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ปราบพวกค้อมจนยอมพ่ายแพ้โดยดี
ที่ผ่านมาสมาคมได้ดำเนินกิจกรรมสำคัญอาทิ
เทิดศักดิ์ศรี
การรับสมัครสมาชิกทำบัตรประจำตัวคนพิการพร้อมทั้งจัดสวัสดิการช่วยเหลือกรณีเสียชีวิต
ให้อยู่ทุกสมัย เสียสละ
สมาชิกจะได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน 5,000 บาท
บัลลังก์ให้เพื่อนร่วมใจ
สมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายเพชรบูรณ์พร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืน
ปฐมองค์ทรงไทย นามขุนบางกลางท่า พ่อขุนผาเมืองเมืองเพชรบูรณ์ ทุกคนเทิดทูนผู้พระคุณล้นเกล้า มหาสมุทร ฟ้าสิ้นสุดแดนเขา บ่เทียบเทียมมาเท่า ผาเมืองผู้เรืองศักดา